เอาละครับ เห็นวัวกวักกันแบบนี้นี่ไม่ต้องพูดเลยว่าเป็นมหกรรมดนตรีอะไรก็คือ Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 5 นั่นเอง แล้วตอนนี้พวกเขาก็อยู่กับเราแล้ว สวัสดีครั
สวัสดีคร
บ สวัสดีครัับ
บโอ้
โอ้โห
สวัสดีครับ
ย
ไม่ค่อยจะคุ้นหน้ากันเลย
แหม สวัสดีโอ้ย
โอ้ยเป็นน้องใหม่ของวงการหมดเลยพี่พวกนี้ โอ้โห
แหมสวัสดีปั๊บสดชื่นนะฮะวันนี้เข้าใจว่าจะต้องแบบพูดเรื่องราวที่ ซ้ำๆกันทั้งวันแล้วนะครับวันนี้ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวอะไรบ้างดีครับในงานนี้
ครับ โอ้โหมันเยอะมากเลยครับ
เยอะมากใช่ไหมครับ
คงเริ่มจากธีมของงานกันเลยดีไหมฮะ
ครับผม
ได้เลย
ก็
อาเต้ครับ
ครับผม
ปีนี้เรามี
ยังไง
วัวกวัก
สโลแกนว่ามาเล่นกันเถอะนะครับ
ทำไมที่มาเป็นยังไงครับ
คือที่มาคือมันเป็นครั้งที่5ไงครับถ้าเราต้องชู5นิ้วอย่างเงี้ยให้ดูคนก็อาจจะเข้าใจผิดได้ว่า เฮ้ยอย่ามาดูเลย
อย่ามาอ๋อ
งานนี้ไม่น่าสนใจ เราก็เลยต้องกวักเข้ามาแทนก็เลยกลายเป็นมา
ครับ
อ๋อ
เล่นกันเถอะบวกกับBig Mountain Music Festival มันจะเป็นงานที่รวม fever ของวงการบันเทิงในรอบปีนะครับซึ่งพี่มากพระโขนงก็เป็นหนึ่งใน fever ที่สร้างกระแสเยอะแยะไปหมดนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไปหยิบเอาไอ้วลีนี้มาจากหนังเรื่องนี้นั่นแหละครับก็คือชวนมาเล่นกันในงาน
ครับ อ๋อ ครับ ประโยคเด็ด วลี ครับผม
มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
แล้วเห็นทุกครั้งเนี่ย Big Mountain นะครับจะต้องมีนำเพลงธีมมาทำการเปลี่ยนแปลง
ครับ ใช่ครับ
rearrange ในรูปแบบต่างๆซึ่งปีนี้ครับได้วงอะไรหรือว่าศิลปินอะไรมาทำครับถามเหมือนไม่รู้ตัวเลย
ครับ ต้อง ครับ
แต่จำเป็นต้องทำหน้าที่พิธีกรก่อนครับผม
ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนปีแรกที่มีเพลงประจำงานก็จะให้ Paradox แต่งนะครับซึ่งก็
ครับ
sound ก็ออกมาเป็น Paradox เลยนะครับ
อ่า
แล้วพอมาปีที่แล้ว กระแสเพลงแบบ Dubstep มันค่อนข้างรุนแรงเราก็ส่งเพลงไปให้คุณเป๊กเขารีมิกซ์ให้มาเป็น Dubstep
ครับ ครับ อ่า ครับ
พอมาปีนี้เนี่ยกระแส sound แบบ soul funk แบบเรโทรมันกลับมา
ย้อนยุค
เนื่องจากว่า Daft Punk เขาก็ดังมาก
ครับ
เราก็เลยมาชวนคุณเบียร์ซึ่งเขามีวง Superband ของเขาอยู่แล้วแล้วก็เล่นเพลง sound ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ซึ่งในช่วงนี้ผมก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนตัวเองทำหน้าที่เป็นพิธีกรเลยก็แล้วกัน
เอาเหรอครับ
เนื่องจากว่าวง Superband เนี่ยนั่งกันอยู่ตรงนี้เกือบจะ
ดีครับผม
ครับผม
ครึ่งวงเข้าไปแล้วนะครับ คุณเบียร์ก็เป็นหัวหน้าวงเดี๋ยวร่วมเป็นพิธีกรกับผมด้วย
ได้ครับผม
ครับ
นะครับในการทำ Superband เนี่ยคุณเบียร์ครับ เลือกสมาชิกกันยังไงครับถึงได้มาเป็น Superband วงนี้ได้ครับ
ครับ
สู้
คุณ
เขิน
ได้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 
เบียร์เลือกยังไงมีสมาชิกยังไงบ้างครับ
ก็ เลือกจากวงที่เราทำงานด้วยก่อนครับ
ครับ
ก็เราเคยทำงานกับ Clash กับ Potato กับ AB Normal
ผมเป็นพิธีกรนะ
กับ Zeal
ครับ
ครับครับ
แล้วไงต่อครับ
ก็เลยชวนมาเล่นเริ่มจากเล่นที่คอนเสิร์ตใหญ่ผมก่อน
ครับ
ครับ
เมื่อเกือบ2 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ก็ชอบ rhythm ของ zeal ก็ชวนเคนชวนพี่ป๊อกมาชอบการเล่นกี
อ๋อ แปลว่าไม่ชอบมือกีตาร์ zeal ชอบแต่ rhythm
ไม่ชอบ
ใช่ไหมฮะ
เรื่องนั้นให้
โอเค
เดี๋ยวเจาะลึกกันอีกที
อ๋ออันนั้นว่ากันอีกที
ครับผม
ว่าอย่างไรฮะ
โอเคครับแล้วไงต่อครับ
แล้วก็ชอบการเล่นกีตาร์ของพล
อืม
กับพี่โอ่งไอบีนอมอลแล้วเราเคย
ในขณะที่ไม่ชอบมือเบสกับมือกลองของ
แฟลช
ของแคลช
Clash
เนี่ย
ครับผมแล้วก็ชอบมือกีตาร์วินโปเตโต้ก็ชวนวินมา
เออ เออ
ครับผมแล้ว
แล้วนักร้องอะฮะนักร้องนักร้อง
แล้วเสียงร้องอ่ะเสียงร้องเสียงร้อง
ก็คือพอเราเอาสมาชิกของแต่ละวงเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ วงเขาเนี่ย ไปรับงานลำบากให้พี่เต้
อืม
เพราะว่าวงส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยถูกดึงมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
อ๋อ
เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องให้นักร้องเขามาร้องด้วย
แล้วไม่ห่วงมือกีตาร์มือเบสมือกลองของบางวงที่ก็รับงานลำบากเหมือนกันเลยเหรอครับ
ก็ เราเลือกมือเบสมือกลองมาแปลว่าเราไม่ชอบมือกีตาร์
เฮ้ยทำไมย้ำมันนี้บ่อยจัง
เฮ้ย
ไม่ใช่
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเฮ้ย
คราวนี้เนี่ยพอได้รับโจทย์มาว่าให้ทำเพลงมัน
พูดเล่นอันนี้พูดเล่น
ใหญ่ มาก ให้ออกมาเป็น sound แบบ soul funk เนี่ย
นี่เป็นแขกรับเชิญเหรอ
ก็จะมีคุณพลนะฮะก็รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ร่วมในภาคดนตรีใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับ
ได้รับโจทย์มาแล้วคุณพลทำยังไงต่อครับ
คือพอได้รับโจทย์มาจากทาง
ครับ
ป๋าเต็ดนะครับ
ครับ
ผมก็กับพี่เบียร์ก็เลยไปขุดกัน
ซึ่งน่าเสียดายวันนี้คุณเต้ไม่ได้มาร่วมงาน
ไม่ได้มา
ไม่ได้
ด้วยนะฮะ
ครับผมไม่ได้มา
ร่วมพอดีติดช่วงนี้ติดเดินโปรโมทสายไอเรื่องของโปรโมท
ติดภารกิจ เราก็เลยคุยกับทางคุณพลไปก่อนนะครับผม
Big Mountain อยู่ ครับผมก็อยู่ที่ห้องอัดกับพี่เบียร์ก็นั่งทำงานกันว่าเอ๊ะไอการที่เราจะย้อนกลับไปเนี่ย
ครับผม
นี่มีภาพบรรยากาศ
มันต้องมีกลิ่นอะไรบ้างและ sound กีตาร์
ครับ
sound เบส sound กลองเนี่ย
ครับ
มันควรจะประมาณไหนและ rhythm ในยุคแบบว่าความเป็นเรโทรแบบนี้มันเร็วแค่ไหน
ครับ
อืม
จังหวะมันประมาณไหนมันต้องหนึบหนึบมันต้องเต้นแบบอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่เบียร์ก็
ครับ
ซึ่งในห้อง
ลองเต้นพอทำ
ใช่ครับ
rhythm พี่เบียร์ก็ยืนอย่างนี้เลย
เต้นได้ไหม
ต้องได้อย่างนี้ต้องได้อย่างนี้เท่านั้น
ไหนลองเอา
เอาภาพนั้นเลย
พี่เต้นไงอ่ะพี่เต้นอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยแล้วพอ beat ยังไม่ใช่พี่บอกเอ้ยขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย
เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย
ไม่ใช่แล้ว
จริงๆโห
ให้พี่เป็น
ไม่ได้เขินเนี่ย
ทำเพลงหรือไปร้านลาบกัน ไม่อย่างนี้นะครับคือที่ห้องที่ทำงานกันอยู่ไม่มี metronome อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่มี
วัดกันที่เบียร์
นี่
ใช่
ครับผม
ครับผม
อ๋อโอเคโอเค
จังหวะได้หรือเปล่า
ก็ดูว่าถ้าเต้นได้แล้วสนุกก็โอเคเอาเป็นบีทนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าบรรยากาศที่ห้องอัดพลเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราก็ทำตามโจทย์ว่า Daft Punk กำลังมา
ครับ
เราก็เลยมีหมวก
อ่าฮะ
Daft Punk ด้วย
อ๋อใส่หมวกด้วย
มีหมวกดับพัง
มีหมวกกันน็อกกันด้วย
มีหมวกดับพังอยู่
ใช่ครับปรากฏว่าความตลกคือพอใส่หมวก Daft Punk แล้วอัดเปียโนเนี่ยแล้วก็อัพคลิปวิดีโอเนี่ยลง IG
ครับ อืม
เป็นคลิปวิดีโอแรกที่ขึ้น Popular Page เลยนะ
อ๋อ
เพราะว่าฝรั่งนึกว่า Daft Punk
คือเคยแบบว่าโพสต์วิดีโอของวงนี่ไม่เคย
ใช่
ไม่เคย
ได้เลย
ไม่เคยเลยพอ
เลย
ได้เลย
ใส่หมวก Daft Punk เล่นอัดนิดเดียวขึ้น Popular Page เลย
โอ้ เป็นถือว่ามีแนวโน้มว่าจะประสบความสำเร็จนะครับเพลงนี้
ครับผม
คราวนี้ผมได้ยินมาว่าความจริงได้ยินจากในเพลงแล้วเกิดคุณผู้ชมได้ดูนะฮะได้ฟังเสียงเพลงจะรู้ว่ามีคนหนึ่งนะฮะสมาชิกคนหนึ่งของ
ครับ
Superband ที่มีความสุขมากก็คือมือเบส
อ๋อ
อ๋อโอ้โหนี่รับรู้เลย
คุณป๊อกกันเล่นแบบโอ้โหตบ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 ปักปักโตโต
รับรู้ได้เลยใช่ไหม
คืออันนี้ให้คุณเคนเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าความสุขของคุณป๊อกเขาเป็นยังไงบ้างครับในการ
โอ้โห นี่คือทางของเขาเลยนะทางพี่ป๊อกเลยโอ้โหชอบมากปุ่มปุ่มพวกมีตัวหยุดตัวอะไรเนี่ยเล่นมันมากแล้วคอเขาจะอย่าง
บันทึกเสียงเนี่ย ครับ น่ะ
นี้ตลอดซึ่งในวันจริงคุณจะได้เห็นทุกคนจะได้เห็นครับการ
คือ
เป็นนก
ที่แบบ
ตอน
กระยางเลยนะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนครับว่าตอน recording อยู่เนี่ยพี่ป๊อกถ่ายรูปเองผมถ่ายคลิปพี่ป๊อกลง
ครับ
IG ใช่ไหม
อ่า
ครับ
พี่ป๊อกบอกพลพี่ขอแคปชั่นว่าถึงผมจะร็อกแต่หัวใจผม soul
แหม
ขึ้น Popular Page เหมือนกัน
Popular page เหมือนกัน
แป๊บเดียวผลมาได้ผลฮะแล้วนักร้องอะฮะนักร้องที่มาร้องเนื่องจากว่าของเดิมนี่โอ้โหมีทั้งต้าพาราดอกมีทั้ง
ครับขึ้นเลย
ไดโดฟีนอย่างนี้แล้วคราวนี้พวกเราจะเข้าไปทดแทนยังไงฮะ
ใช่
ก็เหมือนต้องแต่ละคนก็ต้องดีไซน์ในการร้องของแต่ละคนนะครับอย่างท่อนเอเงี้ยเราก็จะร้องแบบให้มันนิ่งๆแต่ว่าแบบแอบเท่ๆนิดนึง
ครับ
อ่า
มีแบบหลบบ้างแล้วก็มีสลับกันร้อง
ใช่
ครับ
ก็คือร้องคู่ผมจะร้องคู่กับกวาง
ใช่
ตอนแรกก็ตอนหลังก็เป็นพี่เอกับ
ใช่
กับวินครับ
เสียงสูงๆก็จะเป็นหน้าที่ของเอ๊ะ
แต่ของผมก็คุยกับพลก็สรุปเราเอาร้องอีก octave หนึ่งไหมมันจะได้
ใช่
ให้สูงขึ้น
โผล่ครับผม
ใช่
อ๋อ
ใช่
คือด้วย character ของพี่เออย่างเงี้ยพี่เอเป็นคนร้องเสียงโน้ตสูงได้
คือเสียงแต๋วมากพูดง่ายๆ
คือ
ใช่
นะ
เป็นคนเสียงตรงข้ามกับลักษณะทางกายภาพ
แถว ใช่ฮะ
ครับ
พี่ก็ไม่พูดแบบนั้น้
เอามีเรื่องแล ว
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
อ้างไม่ทัน
เขาให้มาไงพระเจ้าให้แบบ
อ๋อ
ไหนๆประมาณนี้เอางั้นเสียงสูงแล้วกัน
เดี๋ยวเอาคืนมาหน่อยนึง
อ๋อ
นะ
หน้าตาดีนะเนี่ยวันนี้
เราเล่นอ่ะเล่าต่อเลยครับพี่
คือแต่ละคนก็จะมีอย่างพี่เอ๊นี่เอกลักษณ์เขา
อันนี้นี่
ครับ
คือร้องโน้ตตัวสูงๆ top ๆได้อย่างเงี้ยก็จะอยู่โซนนั้นเลยอย่างเป๊กเงี้ยเขาชอบเรื่องของ synthesizer ความมี vocoder อยู่ในนั้นด้วย
อืม
เขาจะมีร้อง octave กันแล้วก็มีตัวประสานที่
อืม
อ
เขาดีไซน์ตัวประสานืเองแล้วเพลงนี้เป๊กก็เป็นคนที่ทำ
ม
synthesizer ทั้งหมด
อื
ของเพลงเลย
ม sound design ด้วย
คนนี้เลยสีสันนี่คนนี้เลย
คนนี้เลย
โอ้โหสุดยอด
ดังนั้นนะครับต้องไปติดตามฟังครับนี่คือเพลงมัน ใหญ่ มากเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดโดย BMF Superband วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเดี๋ยวผมต้องไปให้สัมภาษณ์กับอีกรายการหนึ่งแล้วก็คุณพลก็ต้องไปเป็นพิธีกรอีกรายการหนึ่งด้วยงั้นเดี๋ยวเรา
ครับผม
ครับผม
เจอกันนะครับ
ครับ
โอเคครับ
กลับเข้าสู่รายการปกติครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้
อ้าว
ก็กลับมาทีมงานนะครับของ
ฮะ โทษทีครับเมื่อกี้ต้องไปถ่ายรายการมา
อ๋อฮะ
ขอโทษด้วยครับ
บิ๊กเมาเทนนะฮะแหมเมื่อกี้
ถาม
โอเคพร้อมครับผมพร้อมแล้วฮะ
พูดคุยกันถือว่าสนุกมากนะครับนี่
ใช่
ครับ
แค่พูดคุยนะต้องบอกได้เลยครับว่าผู้บริหารเกเรเนี่ยเลือกวงมามีวิสัยทัศน์มากๆนะครับผมเลือกได้ถูกวงมาก
นะครับ มาถามป๋าเต็ด
ไม่ได้เรียนฮะเนี่ยนี่พูด
ถามป๋าเต็ดต่อเลยแล้วกันเมื่อกี้วักไปอีกรายการหนึ่งมาใช่ไหม
ครับครับ ใช่ครับไม่รู้คุยอะไรกันไปถึงไหนแล้ว
ถามถึงความ พร้อมต่างๆใน Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 5 นี้
ต้องบอกว่าตอนนี้ 99% เลยนะครับการก่อสร้างก็เริ่มต้นขึ้นแล้วเวทีทุกอย่าง
ครับ
Production Design ทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้
การจัดเรียงคิวการแสดงของศิลปินทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อีก 1% ที่เหลืออยู่เนี่ยครับก็คือไอ้วง
ครับ
Superband เนี่ยมันยังไม่ได้ซ้อมกัน
ครับ โอ้ย กำลังจะบอกเลย
เดี๋ยวบอกว่าซ้อมกันเมื่อไหร่นะ 100% เนี่ย
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะเป็นการซ้อมครั้งแรกนะครับ
อ่า อ่าอ่า
และครั้งเดียวเฮ้ยไม่ใช่ครั้งแรกแล้วมีต่อไปนะฮะ
เฮ้ย ถามถึงความพิเศษหน่อยครับป๋าเต็ด
ปีนี้จะเป็นปีที่เราจะชัดเจนมากในเรื่องการประกาศตัวเป็นเทศกาลดนตรีที่จะรวมเรื่องที่อยู่ในกระแสของวงการบันเทิงทั้งหมดในรอบปีนะฮะ เช่นพี่มากพระโขนงโด่งดังทำลายสถิติทุกอย่างเรามีบ้านผีสิงพี่มากตั้งอยู่กลางงาน
อ่า
ให้คุณเข้าไปถ่ายรูป
อืม
เฮ้ย
กันได้ แล้วก็เป็นการถ่ายรูปแบบ3มิติจำลองนะฮะคือคุณจะเหมือนกับหลุดเข้าไปอยู่ในซีนต่างๆของพี่มากพระโขนงเลยเช่น
โอ้โห
อ๋อ
ซีนเก็บมะนาวนี่คือเหมือนกับ แม่นาคนี่เอื้อมมือข้ามไหล่คุณมาเก็บเลยอะไรอย่างนั้น
อ๋
อ๋
เลยนะครับ สนุกสนานแน่นอน
อน่าสนใจครับที่แล้ว
อ
ฮอร์โมนกระแสดังนะครับ
อ่ะฮะ ครับ
ทุกคนรู้จักฮอร์โมนตอนสุดท้ายก็ไปถ่ายใน
อ่า
Big Mountain ปีที่แล้วด้วยนะ
ครับ
อ่า
ครับ ปีนี้ Seascape ก็ไปเล่นที่ Big Mountain ดาราฮอร์โมนก็ไปร่วมแจมกันด้วยนะครับ
อ๋อ ครับ
โอ้
หรือว่าสุดยอดสาวลูกทุ่งสองสาวนะครับ ทั้งหญิงลีทั้งใบเตยสร้างกระแสโด่งดังไปตลอดทั้งปีที่ผ่านมา
มา
มาทั้งคู่เลยอยู่บนเวทีเดียวกันด้วย
โอ้โห โอ
ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
้ย
ออกหน้าออก
ไม่ใช่
ประชัน
ตาเลย
ธรรมดาไม่ใช่
เดือด
ออกหน้า
ประชันเดือดอะไรไม่ดีครับเป็นการ
ธรรมดา
อ๋อดีฮะ
ประชันที่แบบเป็นประโยชน์กับผู้ชมมากๆนะฮะถือว่ากำไรนะครับผมใครไปงานนี้กำไรจริงๆ
แล้วมีอีกอันหนึ่งป๋าเต็ดพาราดอก
ครับ โอ้ใช่
ครับ
ทำไมอ่ะมันยังไงเขาเกิดความพลาด อะไรยังไง
พลาด พลาด
<laughs> พารา
ที่พี่
เลย
ดอกเนี่ยปีที่ผ่านมาเขาก็สร้างกระแสกับคอนเสิร์ตผงาดงำคำโลก
ครับ
ครับ
นะเป็นคอนเสิร์ตที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนพาราดอกกันไป ดังนั้นเนี่ยปีนี้เขาเลยอยากจะตอบแทนแฟนฮะแฟนๆพาราดอกด้วยการประกาศทำลายสถิติโลกครับ เป็นศิลปินวงแรกที่เล่น music festival วงเดียวครบทุกเวทีเลย
โอ้โห
โอ้โหวันหนึ่งเล่นกี่รอบ
มีทั้งหมด 7 เวทีงานเราเนี่ย 2วัน
ป๊าด
3 คืน
ครับ
ครับ
พาราดอกเล่น7เวทีในวันหนึ่ง2-3 เวทีทุกวันเลยนะ
งั้นแสดงว่าคืนวันที่6ก็เริ่มเลยพาราดอก
พาราดอกก็จะขึ้นไป pre-party ก่อนเลย
อ๋
โอ
ครับ
อ
้ยงั้นไปรอไปชม
ไม่ใช่ธรรมดา แล้วแต่ละเวทีเนี่ยเล่นไม่เหมือนกันด้วยนะครับ คือสมมุติว่าเวทีวัวเขาเป็นเพลงแนว
อ๋อ
ครับ
ชิลๆเขาก็จะจัดเพลงเซตแบบชิลๆไปเล่น
ครับ
เวทีห่านเวทีใหม่ของเราแทน District 9เนี่ยเป็นเวทีร็อกเขาก็จะเล่นเพลงร็อกอย่างเดียวนะฮะหรือแม้กระทั่งเข้าไปผับนั้นเน็กซึ่งมันเป็นลักษณะของการเป็นผับ
ครับ ครับ
อ่า
เขาก็จะเลือกเล่นเฉพาะเพลงที่เป็นสุดยอดเพลงฮิตประจำผับทั้งหลาย
อื
คือไม่ได้เล่นเพลงพาราดอกเลย
มอ่าฮะ
อาจจะเล่นเพลงใจนักเลงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เฮ้ย
อ๋อ
เพราะไปผับไงก็ต้องเล่นเพลงแบบผับนะดังนั้นเนี่ยแฟนๆพาราดอกเนี่ยต้องตามดู
อ่า
ซึ่งบางคนก็อาจจะสงสัยว่าโหนี่เอาใจพาราดอกวงเดียวหรือเปล่าวงอื่น
ครับ
หาที่เล่นที่เดียวยังไม่มีที่เลยทำไมพาราดอกได้เล่นครบทุกเวที จริงๆแล้วมันเป็นกุศโลบายฮะ
ครับ
คือเราอยากให้ แฟนๆของ Big Mountain Music Festival เนี่ยไม่ไปกระจุกตัวกันอยู่ที่เวทีใหญ่เท่านั้นเราอยากให้เวทีเล็กเวทีน้อยเนี่ยให้เขาตามไปดูกันหมด
อืม ครับ
เราก็เลยอาศัยพาราดอกนี่แหละดึงแฟนๆเนี่ยตามไปดูทุกเวที บางคนไม่เคยเห็นว่าเวทีปากช่องมีวงอะไรเล่นกันอยู่บ้าง ไม่เคยเห็นว่าในผับอโคจรมีอะไรในซอย 2มีอะไรคราวนี้ก็จะตามพาราดอก
ครับ อืม อื ใช่เพราะว่าเสน่ห์ของงาน Music Festival คือการที่ได้ไปชมสิ่งที่ผ่านทางสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจว่าจะไปดู
ครับ
อืม
ผ่านตัวนี้ก่อนเอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอนี่แหละคือกำไรของการไปดู Music Festival นะครับต้องไปให้ครบทั้งหมดนะ
อืม
ครับ
ฮะ
อืม
ครับ
อ่ะ
แล้วก็พูดถึง line up เมื่อกี้
โอ
ใช่
้
โอ้โห
ศิลปินต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
อ้าว
มีเยอะทำไมผมรู้อะครับ
อ้าวกำลัง
อ่ะ
ทำไมผมรู้ว่าคุณจะถามเรื่องศิลปินต่าง
มี
นี่
ประเทศ
โอ้โหอ่านใจกันออกโอ้โห
ครับ เห็นตา ก็รู้เลยนะครับ
อ่ะศิลปินต่างประเทศเนี่ยครับมี line up เป็นไงบ้าง
ปีนี้ก็มาจากทั่วโลกนะครับ
ครับ
ครับผม
เรามีBRMC ครับ Black Rebel Motorcycle Club
โอ้โห
ก็จะเป็นวงร็อกจากอเมริกาซึ่งนะฮะดูนะฮะรูปหล่อมากนะครับแล้วก็ดนตรีเขาจะเป็นร็อกแบบ bluesy นะฮะคือมีกลิ่นแบบบลูส์อยู่ค่อนข้างเยอะตอนนี้สาวๆกำลังกรี๊ดเลยนะครับ
อ่า
เวทีไหนครับเนี่ย
เวทีห่านครับนะฮะ
อ๋อ
เวทีฮาน
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีออสตราเนี่ยนะครับเห็นไหมครับหน้าตาน่ารักกันเลยอันนี้ก็จะเป็นสาวๆแล้วก็หนุ่มๆด้วยนะครับที่ดนตรีจะเป็นแนวอิเล็กทรอนิกส์แบบหลอนๆนิดนึงนะครับตอน
นี่ อ่
ร้อนนิดนึง
นี้ก็กำลังสร้างชื่อขึ้น
า
ครับ
มานะแล้วก็ยังมีอย่างเวทีSticky Rice Sound System นะฮะอันนี้ก็จะเป็นบรรดาดีเจ
โอ้
โปรดิวเซอร์ระดับโลกที่เก่งเรื่องดนตรีสไตล์เรเก้สกานะครับอย่างที่เห็นนี่ก็มี
ใช่
Prince Fatty มีอีกหลายๆคนนะครับซึ่งเขาก็จะเป็นตัวจริงทางฝั่งเรเก้สกาเลยมาเปิดแผ่นให้เราได้ฟังกันแล้วบางคนก็ร้องสดด้วยเล่นกีตาร์สดด้วย
อืม อืม
สำหรับใครที่เป็นแฟนๆดนตรีสไตล์เรเก้สกานี่คือของจริงนะที่เรายกมา
ครับผม ครับ
โอ้โหเยอะมากจริง
ขอเสริมนิดนึงเรื่องของ ดนตรีสไตล์เรเก้สกาที่เป็นเวที Sticky Rice เนี่ยปีแล้วผมได้ไป
ครับ
surf มาด้วย
เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากเพราะว่าหนึ่งคือประทับใจเรื่องของ Equipment ก็คือเครื่องดนตรีก่อน
ครับ
เขาใช้ลำโพงแบบหมอลำเป็นหลักนะไม่ใช่มาแบบเทอไอที่เราใช้กันในคอนเสิร์ตไม่ใช่ใช้ลำโพงแบบหมอลำ
ครับ อ่า อ๋อ
ดอกลำโพงแบบหมอลำเลย
อ่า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 
นั่นแหละแล้วเรียงเป็นตับเลย
อ่าฮะ
ไม่ได้สนใจว่า phase จะชนไม่ชน
อ่า
แต่อยากได้ sound อย่างนี้
อ
แล้วก็จะมี่
สาวต้อง
า
การเล่นสด
บวมๆหน่อย
กับดีเจแล้วก็แจมกีตาร์แล้วก็มีนักร้องร้องโอ้โหมันมากแล้วลำโพงเป็นวงกลม
อ่าฮะ อืม
เข้าไปยืนนั้นอย่างเมา
<laughs> เมาเสียงเมาเสียง
โอ้โหมัน โอ้โหมันวิ่ง
เออ
สนุกมากแนะนำน้องๆไป Sticky Rice
<laughs>
อันนี้
เออเคยกัน
เป็นการเมาโดยปราศจากสิ่งเสพติดนะครับเมาด้วย
สิ่งติด
เมาเสียง
บรรยากาศ
ใช
เมาเสียง่เมา
ที่เราสร้างเอาไว้
เพราะ
เสียง
ให้ที่นั่น
ว่าตอนที่ผมไปเนี่ยคือผมต้องไปทำรายการด้วย
ครับ
ผมไม่ได้ดื่ม
ครับผม
เสพดนตรีแบบเมากับดนตรีจริงๆ
อ่ะไหนไหนแง้มมาเวทีนึงแล้ว
ครับ
ลองเวทีอื่นๆครับมีความพิเศษแตกต่างจากปีที่แล้วยังไงบ้างครับ
ครับ
เดี๋ยวครับเอาเวทีห่านก่อนเวทีห่านครับ
เมื่อกี้ไม่บอกว่าเวทีห่าน เวทีห่าน
เวทีหาดมันเกิดจากการที่มีคนบ่นกันฮะว่างาน
ครับ
Big Mountain เนี่ยเนื่องจากมันจัดอยู่ในป่าในเขาเขาบอกว่ายุงเยอะ
ครับ
เราก็เลยนึกถึงคำโบราณว่า
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
นั่นไง
ไม่ ทำไมผมรู้ครับเนี่ย
เฮ้ย ใช่เลยครับใช่เลย
โอ้โห
เราก็เลยทำเวทีห่านซะเลยไล่ยุง
ครับผมอ๋อ
แล้วเวทีนี้เนี่ยก็จะมีแต่ศิลปินร็อกครับ
นี่มีรูปด้วย
ดนตรีร็อกก็จะขับไล่ยุงไปได้นะฮะจะมีห่านยักษ์ตั้งอยู่กลางเวทีนะครับ
เอ๊ะเห็นว่า zeal ก็จะไปเล่นเวทีนั้นด้วยใช่ไหมครับโอ้โห
ใช่ครับ ซึ่ง zeal โชว์บนเวทีนี้จะไม่เหมือนตอนที่โชว์อยู่กับ
ซูเปอร์แบนด์
Superband
Superband นะจะเป็นยังไงฮะคุณแฟนครับ
ก็คือเราได้คิดโชว์ขึ้นมาใหม่ครับก็คือจะเล่นเพลงที่ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ฟังแล้วก็จริงๆแล้วกับ Superband เราก็จะเล่น sound แบบที่เป็น Superband แต่ว่าของ Zeal เนี่ยเราได้คิดมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ตรง Superband ก็จะเป็นสายป๊อปหน่อยแต่ว่าถ้าตรงเวทีหาดนี่ก็จะแบบร็อกหน่อย
อ่า
เพลงห่านอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเหรอฟังแล้ว
feel แบบ
ห่านเอ้ย
เฮ้ย
มันจริงบุ้ย อะไรอย่างนั้นมีเวทีอื่นๆไหมครับที่
น่าสนใจ ครับ มีครับ
ครับผม
ก็เวทีชิงช้าสวรรค์นะฮะก็ยังคงเป็นเวทีหลักของงานของเรานะครับมีชิงช้าสวรรค์ให้คุณได้ขึ้นไปนั่ง
ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็ดูคอนเสิร์ตไปด้วยนะฮะอย่างที่เห็นในภาพจะเห็นได้ว่าเวทีชิงช้าสวรรค์ก็จะจัดวางไว้หลายๆเหลี่ยมหลายๆมุมชอบมุมไหนก็ชอบมือกลองก็นั่งอันกลางชอบมือเบสก็ไปนั่งอันซ้ายอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ศิลปินที่ขึ้นเวทีนี้ก็โอ้โหมากันเต็มนะฮะ Superband นี่ก็มา
ครับ
ครับ
คาราบาวบิ๊กแอสดาเอนโดฟินสแตมนะครับแล้วก็อีกหลายๆวงไทเทเนียมอยู่เวทีนี้หมดเลยนะครับอีกเวทีหนึ่งคือเวทีวัวครับ
อืม อืม ครับ ครับ
ครับ
เวทีวัวนี่ก็เป็นเหมือนเอกลักษณ์ของงานของเราก็คือจะมีโครงสร้างเป็นวัวตัวใหญ่นะครับตั้งตระหง่านอยู่หลังเวทีซึ่งสร้างแบบถาวรเลยนะฮะใครไปโบนันซ่าก็จะเห็นวัวตัวนี้ยืนอยู่ปีนี้พิเศษครับเนื่องจากว่าโลโก้ของงานเราเนี่ยมีการทำวัวกวักขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
ครับ
เราก็เลยให้วัวตัวนี้มันกวักมือได้ด้วย
ต้องกวักได้ด้วยโอ้โห
คือสร้างแบบกลไกขึ้นมาให้มันกวักมือได้ด้วย
แล้วจะมีชุดเชิ้ตเปลี่ยนอะไรอีกไหมครับ
มีฮะลูกตาแลบลิ้นปิ้นตาได้เหมือนเดิมทุกประการโชว์พิเศษพิเศษบนเวทีนี้ก็อย่างเช่นคุณเอ๊ะ
ยังมีแน่นอนอ๋อ
จิรากรนะครับก็จะได้ร่วมงานกับวง
แน่ครับ
Pause Original Lineup เลยนะครับมือเบสมือกลองมือกีตาร์ Pause เลยแล้วก็มีคุณเอ๊ะ จิรากรไปร้องเพลงนะฮะ
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับโชว์นี้
ก็โชว์นี้นะครับก็รู้สึกกดดันเหมือนกันเพราะว่า
ครับ
เป็นครั้งแรกๆกับเวทีใหญ่ๆเพราะส่วนใหญ่ที่เคยไปเล่นกับพี่นอมาก็เวทีไม่ได้ใหญ่มากเล็กๆพอลองซ้อมลองเล่นกันมาแล้วบ้าง
ครับ ครับ
นั่นแหละครับแต่ก็ทำกันบ้านเรื่องการจำเนื้อเนี่ยแหละครับ
ครับ
<laughs> ทั้งเพลงใหม่ด้วยสิ่งที่มันกำลังเกิดด้วยนะครับ
อื ม อ่าฮะ
แล้วก็เพลงเก่าๆด้วย
ครับ
ครับต้องคัดเลือกมาแต่เพลงที่หัวเลยทีเดียวกับแฟนๆพอชแล้วก็วัยรุ่นยุคนี้ก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
ไปซ้อมร้องกันมาซ้อมร้องกันมาให้เรียบร้อยนะถ้าทางสนุกแน่นอนนะครับ
หาเพลง
เวทีนี้เนี่ยหนุ่มๆก็จะมารวมตัวกันเยอะครับมีทั้งหญิงลีมีทั้งใบเตยเนโกะจัมโฟมด
โอ้โห
โอ้โห
หาผมที่ไหนไม่ได้ผมอยู่แถวๆ
ไปอยู่ตรงนั้นแหละครับ
อ่ะอย่างนั้นตอนนี้เรามีภาพ
เดี๋ยวจะเห็นว่าเรานั่ง
หญิงลีเนโกะจัม
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ภาพบรรยากาศตรงนู้นสิครับ
อ๋อ ภาพบรรยากาศส่งตรงมาจากเขาใหญ่ว่าทีมงานเกเรเข้าไปดูสถานที่เป็นยังไงอ่ะไปชมพร้อมๆกันครับ
โอ้ ย ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ พวกเราพาดอก ตอนนี้เราอยู่ในงาน Big Mountain Music Festival ครั้งนี้ปีเป็นครั้งที่ 5 จะมาพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชม
ครั้งที่ 5 ไหนอ่ะ
ดูต่างๆว่าเวทีปีนี้จะมีอะไรบ้าง
ไหนอ่ะ
ยืนณจุดแรกเป็นจุด
ครับผม
เวทีรถไฟเหาะ
ไหนอ่ะรถไฟเหาะ
นี่ฮะจินตนาการเอานะครับ
อ้าวเหรอ
ด้านข้างๆตรงนี้จะเป็นที่สำหรับเอาไว้กางเต็นท์นอน
กางเต็นท์นอนข้างหน้าเลย
ครับปีนี้พาราดอกพิเศษนะครับ
ยังไงครับ
เล่นทุกเวทีเลย7เวทีแล้วก็เล่นทุกวัน3วันด้วยครับมากันอีก1เวที
ครับผม
ก็คือเวทีวัวนั่นเองครับวัวตอนนี้นะเห็นเป็นโครงร่าง
ไหนอ่ะ
โอ้โหแหมบรรยากาศน่าไปเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ Big Mountain เนี่ยที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเสื้อ
อ๋อใช่
เห็นว่าจะมีมาแจกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ปีนี้ก็เราเริ่มทำแบบแรกคือแบบนี้
ครับผม
ข้างหลังก็จะมีโลโก้
อ๋อ มีลายมืออยู่ข้างหลังด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวในงานนี้จะออกมาอีกหลายลายเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราแจกแบบนี้ก่อนเพราะเป็นแบบแรกที่ออกวางจำหน่าย
เอากติกาเราเอายังไงดีครับพี่พล
เพราะว่าวันนี้ป๋าเต็ดนำมาแจกให้กับชาว Live@G ด้วย
ใช่ครับ
กติกายังไง
ให้ป๋าเต็ด
ได้เลยครับ วันนี้เรานั่งคุยกันเนี่ยทั้งหมดนี้ก็คือBMF Super Band นะครับคำถามคือ BMMF Super Band เล่นที่เวทีไหนครับ
โอ้
มี choice หน่อยนึงก็แล้วกันบางคนจำชื่อเวทีไม่ได้นะครับก็เวทีห่าน เวทีวัว
ครับ
หรือเวทีชิงช้าสวรรค์ครับ
โอ้โหพูดเลยว่าอันหลังเนี่ยน่าจะใช่แล้วแหละไม่ได้ใบ้เยอะไม่ได้ใบเยอะนะครับ
ไม่แจกเลยพี่
ส่งมาฮะวิธีการส่งคำตอบนี่เอาไงดีครับ
SMS
มาแล้วกันนะครับที่ 4642888 นะครับผมแจกกี่รางวัลดีครับ1รางวัลเท่านั้นนะฮะรีบส่งกันหน่อยละกันนะครับแล้วก็
ให้ทางป๋าเต็ดแล้วก็พี่ๆฝากถึงงาน
อ้าวได้
ได้เลยครับ
ครั้งที่ 5 ด้วยครับผม
ครับก็ สำหรับ Big Mountain Music Festival นะครับครั้งนี้ก็มาถึงครั้งที่ 5 แล้วเรายังคงยืนยันที่จะเป็นเทศกาลดนตรีหลักของประเทศไทยนะครับทั้งในแง่ของปริมาณศิลปินที่มาร่วมงานกิจกรรมหลากหลายที่อยู่ในงาน ซึ่งเล่ากันวันนี้ไม่หมดนะครับดังนั้นเนี่ยเข้าไปติดตามกันให้ได้ที่ bigmountainmusicfestival.com หรือว่า Facebook/Big Mountain Music Festival นะครับและล่าสุดเร็วๆนี้กำลังจะมีแอปพลิเคชันออกมาให้โหลดกันฟรีทั้งใน Android และก็ใน iOS นะครับแอปพลิเคชันนี้จะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเลยครับแล้วก็อัปเดตกันตลอดเวลาศิลปินไหนขึ้นเวลาไหนล็อกเวลาไว้ได้ด้วยนะครับคือเหมือนกับทำตารางส่วนตัวเพื่อเป็นการเตือนเราว่าเดี๋ยวเราต้องรีบวิ่งไปดูเวทีนี้นะครับมีกระทั่งฟังก์ชันในการไล่ยุงก็มีในนั้นฟังก์ชันนวดตัวก็มี จริงมีฟังก์ชันแบบเปิดไฟกระพริบเอาไว้ดูตอนหน้าเวทีคอนเสิร์ตนะฮะหรือว่าจะเป็นเกมเอาไว้ให้เล่นเพื่อชิงส่วนลดในการไปซื้อบัตร Big Mountain Music Festival อีกทีหนึ่งก็รอโหลดฟรีกันเร็วๆนี้นะครับ
ศิลปินท่านอื่นๆครับฝากอะไรดีครับ ซื้อบัตรที่ไหนอ่ะพี่เอ
อ๋อไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผม
อ๋อ
ทุกสาขานะครับ แล้วก็ที่
GMM Live
GMM Live ด้วยนะครับ แล้วก็ บัตรเมื่อสักครู่นี้ป๋าเต็ดบอกไปว่าอะไรนะครับ
ตอนนี้จะมี
ระวังด้วย
คนที่ไม่หวังดีครับคือเนื่องจากว่าบัตรเป็นที่ต้องการมากก็ไปหลอก
ครับ
ผู้คนด้วยการไปโพสต์ตามเว็บต่างๆ ว่าซื้อบัตรได้ในราคาถูกคนก็โอนเงินไป แล้วก็เชิดเงินไปนี่ผมโดนมามีคนฟ้องมา 2 กรณีแล้วดังนั้นขอเตือนว่าอย่าไปหวังประโยชน์เล็ก ๆ น้อยๆเช่นเขาบอกว่าขายถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปซื้อของจริงที่ Thai Ticket Major หรือ GMM Live เท่านั้นนะครับ เพราะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะฮะซื้อ 5 แถม 1 ใช้ฉลากสินค้าที่เป็นสปอนเซอร์ของเราทั้งเ e ปซี่ทั้งช้างเนี่ยก็ลดได้ไปอีก 10-20%นะฮะดังนั้นเนี่ยคือถ้าทำทั้งหมดเอาโปรมาซ้อนกันเนี่ยนะครับ จาก 1,900 บาทเนี่ยเหลือ 1,250 เองอะ
โอ้โห
ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปโดนเขาหลอกดีกว่าไปซื้อของจริงดีกว่า
เอออย่าไปเสียน้อยเสียยากนะครับผมอีกสองท่านมีอะไรเสริมไหมครับ
พี่เบียร์พี่เบียร์
พี่เบียร์พี่เป๊ก
เหมือนจะหลับนะ
อ่ะถ้าสำหรับ
ครับผม
Music Festival ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดกัน ใครยังไม่เคยไปลองไปดูครับ แล้วคุณจะรู้ว่าเทศกาลดนตรีดีๆ ที่แบบบรรยากาศดีๆ อากาศดีๆ แล้วก็คนที่ตั้งใจไปดูดนตรี
เรียกว่าไม่ต้องไปถึงต่างประเทศ
ใช่ครับ
อยู่ในเมืองไทยแล้ว
ครับ แล้วก็ศิลปินแต่ละคนเนี่ยผมว่าเขาซ้อมเต็มที่แล้วก็คิดโชว์เต็มที่เพื่องานนี้แน่นอนครับ
ครับผมอ่ะพี่เบียร์เสริม
เบียร์สักหน่อยครับนิดนึงพี่
ก็ ไปกันเยอะๆครับ แล้วก็ปิดเบรกนี้กันดีกว่าครับ
อ้าวครับยังไงวันนี้นะฮะต้องขอขอบคุณนะครับตัวแทนจาก Big Mountain ด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่เป๊กมาก
ซ้อมกันด้วยนะซ้อมกันด้วย
ได้ครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี